langsung พี่น้องผู้บันหางช่องข่าวใต้นิ้วออฟฟิชายลเฮาคาดังเซเมื่อได้บทบกันณวันที่19เลือนเฟฟาวาลีปี2 0 2ปีไดซอย1ฝาก16นี้นกแม่นณวันเสารในคาแรกได้เอาตั้ง46ข้อข่าวเสมาต่อใต้ใครในพี่น้องเข้ากว่าในค่ะออนดังสุดของเฮาคามาด้วยณ6ข้อข่าวที่1ก้นเมืองตปอดั3เองเน3่งไปพิแทงจุมอุลปอตของแล เป็นปังตึกกันแทงเฮาแหงกนเมืองใปจปอดสันสามเอืงเนื้อสามเซวิงอ่อนกันไปพิศึกกว่าซอนตั้งไลาขาปังลงเสื้อในแทงเมื่อวันที่18บแปดสองเลนปีซองพันสิสองซึกอารซีเอสตั้งจุ้มอุ้ยดีปอดห้องอันปา้ายาสัตวีออนโฮนั่นเป็นปังตึกกันเนะื้อเอืงเมืองลังเซวิงหูปงจึงใปจปอศน์กวนเมืงนะองเนื้อเอืงเมืองลังเซวิงหูปงเอืงน,นองหอยเซวิงเมืองกึง่งแหลกเอืงทุ่งเยิ้งเซวิ้งลายขาซื้อในอ่อนกันไปพิศึกมาซออนอยู่ไว้ สมเพิ่นเยพี่น้องเผอมันเด้อจะวิ่งไลคาแลวิงปังลงซื้อในตังนําว่าไหนกนไปเพชึกอันไปฮอดถึงไว้ตีวิงไลคาลาติผู้ตอยฮอกว่าปังตึกในเปนหน้าเอิงเมืองลังจะวิงหูปงสทุ่งยืนแฮงขาออเสียงกองลงกองจักยินแฮงหน้าะปงตึกในกลางาเจ้ากําึงแลวไว้วัน1:00ถึง2:00นในแถงกํา1ยามเหลียวคนหน้าเองเมืองลังไปมาอยู่ไว้ีจ้องวันยิงมี50ปายไหนกํานําเป็นคนเฒ่าาออว่าไหน ก้นวันณั 1, ้สามเอืงสามจะเวงไปมาสอนใบจอมเฮินเยปีน้องเผ่อมันทีเวงไร้คาแลเวงปังลงเสื้อในกำน้ำเป็นก้นเท้าแรนลูกอ่อนโอ้ก้นตั้งมดเตมีกาหืเ้เตไปสังหุบไรวาไหนก้นไปเพกตั้งสามเอิองอันไปมาใน,อน,าในโอ้ก้นมีกาหือ้ออันวานั้นไปไล้หู้เตมีนับโผป,ปากในขะกำน้ำไปมาอยู่จอมเฮินปีน้องเผ่อมันแหละอันไปมามีตีไรคขากอนน้ำปังลงกอเตมีนำคาออก ยามเหลียวมีกวนป่าเฮินไว้หนึ่งเฮินหลายหนึ่งก็ออกว้วยขะกวนไปเพศึกอันไปหอดถึงวิยงปังลงลาตีปุทธหองหนังไหนอันไปออกมามือในเป็นกวนวันพลาเหลือนสี่นหน้าร้อยนำหมอตึงปังเมอร้อยปังเมอต์ไตเอิงทุ่งยิงสวียงลายขะนะสเวียงมึงกึงซ้ำเป็นวันกุ้งลมซ้ายขาวแลนองหอยอันเป็นนางนองหอยและก้นวันนางเมืองลังสซเงโหง,งเจอในแงหลายๆวันในอูอมผู้ดอ,ออกออกนมีไว้หนังไหน ข้อข่าวที่2ดูเฮนแลมอสอนหลายๆลายห้องเฮนนัินสึงไตรซับตั้งเป็นโควิดห้องเ็นไปปีญาเตอร์ซึ่งมันกุ้มกับน่ดสึนไตรกดทัดทบหันดูเฮนแลมอสอนซับตั้งเป็นโควิด -19 บเก้านำขึ้นมาในวงวางในเมื่อวันที่17บเจ็ดสองเลนปีซอยสองสองในห,งห้นองเฮนสั่นสูงตีเจียงจอกแม้ซึงไตรปดหองดูเฮนแลมอสอนกนำน้ำกดทัดหันว่าปิดซับตั้งเป็นโควิด -19 เกาตั้งหมดเกา้าก่อ เมื่อวันที่16ป่นมาในสาําลูกเห็นและหมอสอนตีโงเห็นสั้นสูงปอกสันไซส์จะเวงตาคิเล็กซึ่งได้ปอดออกคงสับตั้งเป็นโควิด4ก่อก้นหนุ่มตาคิเล็กลาตีผู้ตอยหกว่าโงเหนสั้นสงเงปอกสันไสก้าแ่ยำเหลวปกอึไว้มวยาวขะยอนกดทัดหันลูกเนและหมอสอนดิับองตั้งเป็นยาวขะยนว่าเตะลูกเนตั้งหมอสอนดิับตมีมอก4ก่อวาา่าไหน วันที่17-18สวันในกวยลูเ่เฮนแหลหมอสอนตีฮงเฮนวิ่งสีปอก,กอดติดจับเตอร์แมงตั้งเป็นโควิด10เก่ออา,ามีสิบหากอยาววานหนเมื่อนังนั้นนังเก่าตีฮงเฮนจอกแม้ตนตีลาเซลกิ้งตุงอีกแทงหลายๆเจเวิงกอดลูเฮนแหลหมอสอนซับตั้งเป็นน้ำไายซึ่งมันยิดเมืงองอ่ำเอาปุ่นคอันอ่ำตัวลู่ันสังดังแต่ปี่องเฮนเข้าโควิดแต่ล้ำเข้าเม,มืองมือหูปีสองแห่้านต่อถึงย้ำเหลีวโอเมอันอ่ำฮัดเอาลูกลงังส่งฮงเฮนกอมมีน้ำในยาว หัวข้อข่าวที่3ซึ่งมันไล่พีดีเอฟย้อกันน,น,นาเมืองไปกวนเมืองคำหน้าเกบปังตึกซึ่งมันไล่ซึ่ง้วรีพีดีเอฟเพื่อย้อกันนำเมืองไปเฮาแห้งกนเมืองไปอ่ำซางไปออกเวียงคำไววหน้าเกบปังตึกจามุ่นแต่เอววันที่สิบห้าสองเลนปีซอยสอสองในมา้าของศิซึ่งมันยึดเมืองตั้งจุมเก็บแขกกนเมืองพีดีเอฟเป็นปังตึกกันเฮาแขงนเวียงเมืองไปจึงไตปั้นดนลินไตยังแหลง ເຮັດໃຫ້ປົນເມືອງໃນປຶ້ນຕີຄໍາໄຫມນະແກ່ປັງນึກ30,000ອໍາສັ່ງໄປອອກແວງວ່າไหนຜູ້ເຂົ້າຊ m o ລັດີຜູ້ຮ້ອງວ່ົນເມືອງໍາພ່ອງ້ານໄอยู่ສີນ້ອງເຂົໍາພ່ອໍານໍແຕ່ອໍາຕັນໄລ้ປອອກວງມືອງໄປาວ່າไໍພອງມາສອນໄນອງພມມມດນໃຫັນານມືອງໄດ3.2ນຜູ້ເ้ົ m o ນ ซึกมันยึดมืองและซึก้นหนุ่มพีดีแอปปื้นยี่กันนเมืองไปซึกมันล้ำลิ้มยือหม,มักลงใส่หน้าเมืองไปเ้อใส่ก้นเมือไหลหมัดเจ็บเมื่อวันที่สิบเจ็ดหมักลงซึกงมันยื้อนั่นตกแตกใส่ก้นเมือไหลหมัดเจ็บเจ็ดก่อนเนายโ่เลยผู้จอมข่าวผู้แต่หอ,อกออกเนมีไว้นไหนังไหนโอ้คอข่าวที่สี่จุ่มซึกมันดังจุ่มลงพื้นเป็นปังตึกกันเนืเ้อเสวงตะมู๋ผ่ซึกมันตายสิบก่อ เมื่อวันที่16 17เดือนเฟฟรอรีปี2 2เดือนซรอง1คปีได้อย1บา16นี้ PDF ตามูตับกลอง4ตับกล่อง2 PSO a p s d f โคมกันเสเป็นปังตึกกันดังทึมสึกมันอันปากไลท์ทีคงเห็นลงปองึงันสูง t x s วงตามูกถึงเสแกงนั้น2ปอกเสไผ่สึกมันนูตาย10เกาะเนนันปาโหึกลง1เกาะในเอา จุมซึ่งมันอันปักตัวไวตีห้องเฮนหลงฟองจึงจันสูง GTS อันมีเนื้อเซนตั้งตับมุก,กันเล่ใน,นและถูกตั้ง PDF ีอปตัมุตับกองสี้ลำเข้าตึกในวันที่16หเดือนสิงฟาร์บ,บรีปีบบสองพันสอง,สองย้าไว้วันสิบหามงสามิบนิดนั่นสิตั้งสองไผ่ลายเป็นปางตึกกันต่อถึงย้มสิหกมงสามสิบนิดแหลไผ่ซึ่งมันดูตายสี่เกาะนั่นนั่นป้าไหวโหซึ่ลงหนึงเกาะมาเจ็บสกาะว่าไหน เมื่อวันที่17เดือนเฟฟอรีปีส2นเ้าสองาซ้าา 3, จุมซึกมันพื้นยือกองหลงอ่ำยอมห0กรัมเสเป็นปังตึกกันตั้งพีทีเอฟตะมูทับกอง4ี่และตับกองสอง BSO ABSDF มือย่ำกลางวัน12โมง30นิตเสภซึ่ง 6, 5, ม,ม,มันดูตายหกกอแรมาเจ็บตั้งนำมาไหนเกี่ยวเลยปังตึกปองในภายพีทีเอฟตะมูมาเจ็บกำพองอัาเฮาแห้งวาไหน ไอหูซม์อม,อมุนข่าวมีหนังไหนคะเข่าหัวนกองละเองเอาตีฮองการปืนเผาได้แล้วออกเนไว้มีหนังไหนยืนซมขอบใจอ,อย่านํำถึงพี่น้องผู้ปันให้เขาตั้งเซงค่ะมาสมตดังเซิงค่ะ